เบิ่งเห็ดเป็นแดงๆครับผม ปาดเห็ดเห็ดครับผมเห็ด เห็ดเตยจักไปอยู่แก่ใดครับผมปาด แม่นเด้อครับผม โผล่แห้งครับผม ปาดแบบสวยๆเลยครับ เป็นแดงๆเลยครับพี่น้อง วันเห็นกันก็ไม่เตยอยู่ครับ มามามาไม่เตยพี่โอ้ยฝึกเขาครับผมมัน
มาขอห่มมันนะพี่น้องเต็มเดินเลย
เต็มเต็มเดินเลยครับผม เสียงหมูกระไรเก็บเก็บไม่เตยเป้า ปาด ผม ปาด
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เสียงหมูเซลเลยครับผมเก็บเก็บเก็บ อืมผมแม่นเบิด
มาหอดปลากระแจงพอดี กะยังมีหมานได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะพ่อเตย
แม่น
พี่น้องเพิ่นกะหลายไปคนละสนละทางเลยมื้อเช้านี่
มัน
จักไผเอิ่นไผพี่น้อง
มันไผมันมัน
<laughs> เพิ่นก็ได้สู่คู่สู่คนอยู่เนาะ
น้ำหาไม่เตยบ่เห็นเก็บเห็ดจนได้เต็มตาครับผม
<laughs> ไปไผไปมั่นเลยพี่น้องจักไผเอิ่นไผมื้อเช้านี่
เบิ่งเห็ดเป็นแดงๆครับผม ปาดเห็ดเห็ดครับผมเห็ด ไม่เตยจักไปอยู่แก่ใดครับผมปาด แม่นเด้อครับผม น้ำหาบอลเห็นอยู่ครับก็ไม่เตยครับผม ปาดพี่น้อง เป็นแดงๆเลยครับผม นะ พอเตยเก็บไก่เต็มตาแล้วครับ ยังไม่เตยอยู่แก่ใด บานกับบานงามครับผมเตยขอเก็บก่อนครับ ปาดสวยๆเลยครับ ดอกนี้บอครับผม ปาดคักแน่ครับผม สวยๆเลยครับเลือกเอาครับผม มาคักมาแน่ครับผม ฝนมาห้ามเพิ่นสุดยอดเลยครับ ปาดที่ตัว นี่ครับผม บานครับผม เดี๋ยวขึ้นปลาเลยครับผม ทั้งบานทั้งตูมครับ เสียดายฝนงามเลยครับ ปาด สวยๆทั้งนั้นครับผม บ่ให้พ่อเตยสอนจะแต่ไหนล่ะพี่น้องปาด บานบานงามครับผม นี่ครับผม อืม สุดยอดครับ งามแล้วครับผม โผล่แห้งครับผม ปาดดอกสวยๆเลยครับ เป็นแดงๆเลยครับพี่น้อง วันเห็นกันก็ไม่เตยอยู่ครับ โอ้เห็ดยังมากักมาเนี่ยครับผม ใกล้จะเต็มตาแล้วครับผม อืม อื่นกันบ้านเห็นอยู่ครับก็ไม่เตยครับผม ปาดงามๆเลยครับ สวยๆครับผม เห็ดกลุ่มนี่โผล่โผล่โมกแตงครับผม ปาด ดอกใหญ่ๆงามๆครับ บานบานสวยครับผม ปาด คักเน่ครับ โผล่โผล่แห้งครับผม เออที่ของพ่อเตยเลยครับผมหมานครับ ขอค่ะกระสันเนื้อเด้อพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นครับผม สวยๆเปื่อยก็มีครับผม เนื้อเอาฝนตกเมื่อคืน โอ้สุดยอดเลยครับผม งามครับผม สวยๆ ครับผม เป็นดอกครับ อ๋อนี่ครับผม เห็นไปกับพระเตยง่ายๆเลยครับผม สวยๆเลยครับ นี่ตาพระเตยใกล้จะเต็มแล้วครับผม เฮ็ดกลุ่มใหญ่เลยครับกลุ่มเดียวครับผม ไม่เตยเลยพี่น้องพอเตยจะเต็มแล้วครับแต่ว่าเป็นหนึ่งแดงเลยครับผมพี่ ป้าดพี่แมนเบิร์ดเลยครับพี่ โอ้ยครับผม เป็นแดงเลยครับขางทางครับผม ผุนแมนเบิร์ดได้ไม่เตยผุน ป้าด เอาเบิ่งตาแม่เตยครับผม
บ่มานเฮ็ดดอกพี่น้องหม้องละดอก
ป้าดพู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 ดผุนเท้าแมนเบิร์ดตัวนี้
บ่พ้อเป็นหมู่เป็นกลุ่มจักเทื่อเลย
ปาดเอา ผ่อนกับแม่เตยนะครับผม เขียมาเขาเขียมาโอ้ตัวนี้แดงด้วย พี่ข้างทางกับแม่นตัวนี้ เออแม่เตยยังครับผม เอาไม่เตยยาเลยไม่เตยแดงเลยครับผม อ๋อ มึงไม่เตยน้ำเบิ้งเนาะ แดงเลยครับผม
โมก็หลายขนาดเลยมัน
เออหมูเพิ่นก็มาหาแก้วไผ่แก้วมันครับผม เมียนเบิดเลยไม่เตยพูนขางเงาใหม่พุ่น
มันเป็นเห็ดบาน
ก็เมียนอ้าว โอ้ยเตยเหยียบบ่ รุ่นรุ่นครับผม พูดทางหลังไม่เตยพุ่นเมียนเบิดเลย โอ้โหขางต้นใหม่พุ่นไม่เตย เออ
ออกข้างทางนี่บ่
เอาพูดทางทางนั้นก็มีเด้อ เงาใหม่นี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 ่
เนี่ยบ่เห็น
ลุยครับผม พูดผุนแม่นเบิดเลยพุ่น อ่า รุ่นเบิ่งว่าพ่อเตยกับแม่เตยจะได้สองตาบ่ครับผมมื้อนี้ เอ้ยโอ้ยเป็นแดงๆเลยครับผม ดอกใหญ่ดอกมุกดี ป้าฉันมาบ้านเนาะแม่เตยพุ่น โอ้ยเฒ่าครับปานนั้นครับผม เอาดอกเพิ่นงามๆแม่เตย
ฝนบ่ตกห่ำดอกพี่น้องมันหักเมื่อคืนฝนแห้ง
นี่
ใบไม้น้ำใบ
เอาแม่นเบิดแม่เตย กล่องกระมั่วแน่เด้อพี่น้อง
บานเด้อพี่น้อง
ฝนตกครับผม
เห็ดบานแห้งมานี่
เอ็น
ขายาวๆจ่อยๆ
โอ้
พุ่นน่ะ
พุ่นนี้แม่เตยพุ่น แม่เตยเก็บมา
เบิ่งขาเพิ่น
สอบคอยหาครับผม
หมู่ก็หลายพูนพอเตยเหยียบ
ใช่ละ
เอ็ดเลียดเลยแต่ว่าดอกตูมเนาะยังตูม
นี่มีตูมอยู่ครับผม
ยังตูมมีบาน
เอาใส่ตาแม่เตยครับผม ตาพ่อเตยเต็มแล้วล่ะครับมามาแม่เตยพี่โอ้ยเผือกเขาครับผมมัน
มาพอห่มมันนะพี่น้องเต็มเดินเลย
เต็มเต็มเดินเลยครับผม
เนาะ
เสียงหมูกระไรเจ็บเจ็บแม่เตยเป้า ปาด ครับผม ปาด
มาแล้วพี่น้องหมูมาแล้ว
เสียงหมูเซลเลยครับผมเจ็บเจ็บเจ็บ อืมผลแม่นเบิด ผมผมนั่นมีแต่ถุงมาปาดเจ็บแม่เตย เจ็บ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  เปิดได้ไปตอง มันแม่นเพิ่นนี่โอ้ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ โอ้ยเป็นเหลืองๆเลยบ้านแม่เตยกับป้าผมเตย พูดพูดจบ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 
ปาด ปาด ทบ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 
เปล่าเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บแม่เตยพูด
แม่มาครับผม แม่แม่แม่ป้าโจมมัน ไหลให้พี่น้องเบิ่งไหลให้พี่น้องเบิ่งแม่เตย
โอ้ ยเป็นพี่น้องเอ้ยครับผม งูเพิ่นก็มาหลาย
แม่บัดครับผม ปาดแม่เตยบาไปบาเตยบาครับ ปาดพี่น้อง อาปาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเปิดเขาหัวหยองครับผม ปาดแม่เตยเก็บครับผมกับหมูหลายครับผม
ตูมเพิ่นทั้งหลังเจ้าก็แม่นเบิดแม่เตย แม่เตยบอกบ่อยบ่อยพ่อเตยปากครับผม อ่า
พี่น้องอยู่ใกล้แห้งพี่น้องอยู่ใกล้
เป็นเหลืองเลยพี่น้องถ่ายไปต่อบ่ครับผมไอ้แม่เตยเก็บไปเด้อพ่อเตยสิไล่พี่น้องเบิ่งครับผม อ่าติดติดทอง แม่นเบิดเด้อครับ เพิ่งเข้าห้องน้องครับอ่าแม่เตยเอ้ย แม่นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ข้านไปเลยครับพ่อเตยครับผมอ่า อืมแม่นเบิดพี่น้อง แม่นเบิดครับผม อ๋อ เอาให้ พ่อเตยเก็บซอยแม่เตยคนเด้อครับผมคนหลายเนี่ยครับผม ปวดโผบักม่วงบักแตงครับผมเพิ่งผู้ผู้ใต้ไปตอแม่นเบิด
ตาสองเต็มแล้วพี่น้อง
ตาเขาปูดอกจูมเพิ่นผมแม่เตยเอ้ยผุนทางในแม่นเบิด อ่าเดี๋ยวผม
เป็นเงาเลยนี่
เอาจ้า
โอ้ ปวดนะ
เบิ่งอุ้ยผุนใต้ไปตอสาดแม่นเบิดเด้อแม่เตยทางหลัง
แม่
เอา
พี่น้องก็มาหลาย
อุ้ยแม่เตยเตะหมุนเบิดครับผมเพิ่นบ่เปิดครับ
พี่น้องก็มาหลายเบิ่งในดอกน้อยมันเต็มเลยเนาะ
เต็มเลยแม่เตย คอยเปิดหาแม่เตยบันพี่พี่ครับผม แม่นเบิดพี่พี่ อ่า สะอ่อนแห้งครับผมเฮ็ดเผิงเขาครับผม
แม่นหมดเลย
ปาดผุนแม่นเบิดบ่แม่เตยข้างใน
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย
โอ้ย
เอาพ่อเตยเก็บก่อนเด้อครับผม มันมันครับแตงครับผมปาด
เป็นดงเลยพี่น้อง
เอา
เว้าแห้งก็บ่ได้บางหันพี่น้องอยู่ใกล้ๆหนึ่ง
เออเออบ้านนี้เริ่มเว้าได้แล้วครับผม เฮ้ยแม่เตยผุนใต้มือจะแม่นเบิดเลยนะ
สะออนคักเลยมาพ้อดงเห็ดผึ้งเข้าบาด
เออ เพิ่งเขาหัวหยองครับผม
โอ้ย
สุดยอดครับผม
มันตาขาใหญ่ๆงามๆเนาะพูดทั้งพูดแม่นหมดเลย
แม่นเอ อ แม่เตยเอา
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ผม สุดยอดเลยครับผม
โอ้ยผึ้งเข้าพี่น้อง
ขาครับผมขา
ดอกใหญ่ดอกหน้าขนาด
พี่พี่แม่นเบิดเลยแม่เตยพี่โอ้ย ปวดโพดแห้งครับผม
ตาสองก็เต็มแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ยังหลายพูดพูดแม่นเบิด
พี่พี่พูดผุนแม่นเบิดตัวผุน ผุนถ้าผุนแม่นเบิดเลยแม่เตยเอาเอาโดนก่อนแม่เตย
โอ้ย
นี่นี่นี่ ปาด
ใส่ใส่เนาะบาดนี้เนาะ
เอา หาแนวใส่แล้วครับผม
ดอกแรกของมือ
ลงมาจากไหนครับผม
ละโงกขาว บ่ได้เก็บเด้อเมื่อวานนี่
แมน ร้อนมาอีกแล้วพ่อครับผมอ่ามันหมานแล้วครับผมโอ้ยเท่ากับปานนั้นเนาะแม่เตย
ผึ้งเขาพี่น้องเอ้ย
เป็นเหลืองๆแล้วครับผม
ดอกพอดีงามอยู่เด้นี่
แมน
ตาสองก็เต็มละ
ยังซองไปเรื่อยๆอยู่ อู้ตัวนี้พอดีงามเลย
เออโอ้
มาขอดงเฮ็ดผึ่งเขาพี่น้องเว้าแห้งก็บ่ได้
แม่น ขอโทษขออภัยครับผมบ่กล้าเว้าแฮงครับหมู่ก็เอื้ออาเอื้ออาอยู่ครับผม
พี่น้องก็หลายเนาะ
แม่น อ่าต่างคนต่างหาขอให้หมานทุกคนเด้อครับผม
เพิ่นก็ได้ของเพิ่น
แม่น
ได้สู่คนเนาะมานสู่คนนำเฮ็ดผึ่งแดงซี่
แม่น แม่นมันหมานทุกคนครับผม
อืมถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่อยู่เด้
เออหมานแล้วครับผม
มันยังอีกอยู่เด้นะ
เพิ่นเตยมาหมาน เฮ็ดเผิงแดงชีขาจะลงแบบมาหมานเฮ็ดเผิงเขาครับผม
มาตามเอาเฮ็ดผึ่งเขาอีกเนาะ
แม่นมันหมานเลยครับผม เต็มทั้งตาพอเตยแม่เตยแล้วครับผมว่า
แม่น ตาซองก็เต็มไปแล้ว เลาะไปอีกสิใส่ไสเนาะบัดนี้
ผมสองแม่เตย
เอา
สวยๆเลยครับผม
ร้อนมาอีกแล้วพี่น้องบานกับซองบานพอเตยเก็บแล้ว
แม่ เอ้า
คือนอนเอ็ดเลียดบานนี้
นอนจักสิบ่บานเบิ่งเบิ่งครับ อุ้ยตุละโงกขาวครับผม
โอ้
สวยๆเลยครับผม
<laughs> ทาเพิ่นนอนพี่น้อง <laughs> งามแฮง
แม่น งามๆครับเป็นเบิร์กโกตาแหละพี่น้อง
เต็มสองตาเนาะ
ย่างสิเมื่อหารถครับผมมาพ่อเพิ่นแล้วครับ ปาดหมานอีกแล้วครับผม
โอ้ยสูบรูปอยู่บ้านนี่
โอ้ยงามเลยครับผม
อะ สิได้นำเพิ่นซะก่อนเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่น สิไปหารถครับผม
อ้าวจังได๋ล่ะบัดนี้ สิไปหาโหลดหอดโหลดแล้วก็ยังมาหมานอยู่บาด
อ้ามันหมานครับผม
อู้ตะโงกขาว
ละโงกขาวออกมาแล้วครับผม
สอดมาอีก
สิได้นำเพิ่นแล้วครับบานนี้ครับผม
<laughs> อุ้ยขา
สวยๆเลยครับ
เอ้ยงามแฮงพี่น้อง เฮ็ดผึ่งเขาพี่น้องบ้าน ดอกสวยๆเลยนี่แม่นหมดเลยนี่ อืมงามแฮง คุณอีกดอก อ่ะตัวนี้บานก็ยังสวยอุ้ยดอกใหญ่งามแฮงพี่น้องจ้า พาดขา สะออนขาคักเลย เฮ้ย มานแล้วพี่น้องมานแล้ว เฮ็ดผึ่งเขาดอกสวยๆเลยมื้อนี้ ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องขึ้นป่าขึ้นเขา มาฝากขายพี่น้องมานำเฮ็ดผึ่งแดงซี่เมื่อวานพ่อเตยเพิ่นมารอบสองเพิ่นได้เพิ่นมานเนาะ มื้อนี้ก็
อืม
นำมากะมานคือเก่าพี่น้อง มาหมานเฮ็ดละโงกขากลับสิลงเมื่อหอดโลดเด้อพี่น้องได้หลายจูมเติบเนาะละโงกขาว
จะจูงงามครับผม
ตานี่สิเป็นเฮ็ดผึ่งเขากับผึ่งแดงซี่ละพี่น้องที่แม่เตยเก็บ ผึ่งเขากับพ่อโมหนึ่งกลุ่มหนึ่งละพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแดงซี่ล้วนของพ่อเตยเนาะเพิ่นสิมานผึ่งแดงซี่ล้วน
นี่ เมื่อเช้าก็ลงชนกับแม่เตยครับผม
แม่นมือ
คนหลายแห่งอื่นกันจักไผเป็นไผครับผม
มือเสานี่ก็ว่าแม่นเอาบุญพี่น้อง ก็เลยบอกให้พ่อเตยว่าเห็นเห็ดถ่ายคลิปเลยเด้อเพราะว่ารอช้าบ่ได้พี่น้องโพดหนึ่งเพิ่นมาเอิ้นแม่เตยลบไปกะหมู่เมียนแตก
พอเตยเห็นใบแดงเต็มกีบอยู่พี่น้อง
รอช้าบ่ได้พี่น้องหลายเนาะ
แม่น
กะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ให้พ่อเตยเก็บผู้เดียวอีกคือเก่ากับมานคือเก่าแหละพี่น้องแม่เตยกับ หาพ่อแม่เตยกะยังไม่ยังมีหมานคือเก่าพี่น้องมาพอเฮ็ดผึ่งเขาขากลับแล้วก็เฮ็ดละโงกเนาะพ่อเตย
แม่น
มาฟุกเฮ็ดผึ่งเขาห่มเดียวหมู่เดียวพี่น้องเต็มตาสองของแม่เตยเลยมื้อนี้ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกหม่องบอนเด้อพี่น้องมื้อนี้อลังการความหมานคือเก่ามื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ขอสวัสดีค่ะ
คันผิดพลาดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม